ต่อไปนักศึกษาเปิดไปหน้าที่83เรื่องจุลปันธกะ ต่อจากหน้าที่1ดูประโยคเก็งต่อไป ครั้นเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้สักว่าเสด็จมาแล้วมีอยู่อันว่าหมู่แห่งภิกษุตัดขาดแล้วซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวเป็นผู้นิ่งได้เป็นแล้วอันว่าพระศาสดาทรงแลดูแล้วซึ่งบริษัทด้วยพระหฤทัยอันอ่อนโยนทรงดำริแล้วว่าอันว่าบริษัทนี้ย่อมงามเกินเปรียบอันว่าความคะนองแห่งมือหรือว่าอันว่าความคะนองแห่งเท้าอันว่าเสียงแห่งการไอหรือว่าอันว่าเสียงแห่งการจามแห่งภิกษุแม้รูปหนึ่งย่อมไม่มี
อันว่าภิกษุ
อันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านี้แม้ทั้งปวงผู้เป็นไปกับด้วยความเคารพในพระพุทธเจ้าอันเดชแห่งพระพุทธเจ้าคุกคามแล้วครั้นเมื่อเรานั่งแล้วไม่กล่าวแม้ตลอดกัปแห่งอายุอันว่าภิกษุทั้งหลายบางพวกยังวาจาเป็นเครื่องกล่าวให้ตั้งขึ้นพร้อมแล้วจักไม่กล่าวก่อนเชื่ออันว่าธรรมเนียมแห่งการยังวาจาเป็นเครื่องกล่าวให้ตั้งขึ้นพร้อมอันเราพึงรู้อันว่าเรานั่นเทียวจักกล่าวก่อนดังนี้ตรัสเรียกมาแล้วซึ่งภิกษุทั้งหลายด้วยพระสุรเสียง ดังเพียงเสียงแห่งพรหมอันไพเราะตรัสถามแล้วว่า
ดูก่อน
ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันว่าเธอทั้งหลายเป็นผู้นั่งประชุมกันแล้วด้วยวาจาเป็นเครื่องกล่าวอะไรหนอย่อมมีในการนี้ก็แลนว่าวาจาเป็นเครื่องกล่าวอะไรอันเธอทั้งหลายกระทำค้างไว้แล้วในระหว่างดังนี้ครั้นเมื่อคำว่าอันว่าข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นผู้นั่งประชุมกันแล้วด้วยวาจาเป็นเครื่องกล่าวชื่อนี้ย่อมมีในการนี้ดังนี้อันภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นกราบทูลแล้วตรัสแล้วว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันว่าจุลปันธกะเป็นคนเขลาย่อมเป็นในการนี้นั่นเทียวหาไม่ได้แม้ในการก่อนอันว่าจุลปันธกะเป็นคนเขลาเทียวได้เป็นแล้วอันหนึ่งอันว่าเราเป็นที่พึ่งของจุลปันธกะนั้นเป็นผู้เกิดแล้วย่อมเป็นในการนี้นั่นเทียวอย่างเดียวหาไม่ได้แม้ในการก่อนอันว่าเราเป็นที่พึ่งได้เป็นแล้วนั่นเทียวอันหนึ่งในการก่อนอันว่าเราได้กระทำแล้วซึ่งจุลปันธกะนี้ให้เป็นเจ้าของแห่งขุมทรัพย์อันเป็นโลกิยะ ในการนี้อันว่าเราย่อมกระทำซึ่งจุลปันธกะนี้ให้เป็นเจ้าของแห่งขุมทรัพย์อันเป็นโลกุตระดังนี้ผู้อันภิกษุทั้งหลายผู้ใคร่เพื่ออันฟังซึ่งเนื้อความนั้นโดยพิสดารทูลวิงวอนแล้วทรงนำมาแล้วซึ่งเรื่องอันล่วงไปแล้วว่า จบประโยคเก็ง